แก้วตาไปนู่นเลย
การประกวดวัว
เบอร์6ซาเบียครับ
เพศเมียนะคะ
เบอร์6ซาเบียเข้าหลัก6 เลย
อันนี้รุ่น 6-12 เดือนนะคะ
เอาตัวนั้นหลบก่อนครับที่มีตัวเดียว
สีบาโบสนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัวค่ะทุกคน เราจะมารอชมกันอีกทีนึงนะคะว่าตัวไหนจะได้ แชมป์ไปครองจ้า
จุดอ่อนจุดแข็งของวัวแต่ละตัวคือเราจะหาตัวที่มีจุดอ่อนน้อยที่สุดนั่นแหละครับที่จะได้แชมป์ได้1 2 3ไปก็จะเหลืออยู่3ตัว นะครับ เหลืออยู่3ตัวหมายเลข5หมายเลข2หมายเลข1นะครับ ทีนี้ ก็จะตัดสินไปเลยว่า วัวที่ได้อันดับ3ได้แก่วัวหมายเลข1ครับ โอเคครับตัวนี้ จริงๆโครงสร้างอะไรก็สมบูรณ์แต่ใบเขาจะน้อยหน่อยนะใบเขาจะน้อยหน่อยตรงนี้ ก็จะเสียเปรียบ ชุดนี้ ทีนี้ มาดู2ตัวที่จะได้1กับ2นะฮะ
เดี๋ยวรอถ้วยก่อนนะคะ
1กับ 2วัวที่ได้อันดับ2คือวัวหมายเลข5ครับ
ตัวนี้ได้ที่สอง
โอเคนะครับตัวนี้ ความสมบูรณ์ลำตัวเนี่ยเขาจะได้เปรียบตัวนี้นะฮะแต่ใบเขาจะน้อยหน่อยความหน้าหวานนะฮะเขาจะได้เปรียบน้อยหน่อย วัวอันดับหนึ่งได้แชมป์คือวัวหมายเลข2ครับ ตัวนี้จะเป็นบาโบสเต็มที่ ใบเขาจะหยิกในแล้วก็ก้อยสุดๆนะฮะตรงนี้ อาจจะขาดความสมบูรณ์ไปนิดนึงนะฮะตรงนี้มันเพิ่มเติมได้นะฮะมันไม่ใช่พันธุกรรมแล้วเป็นการเลี้ยงดูนะครับครับขอบพระคุณมากครับ
รับเชิญให้รับเอง
มารับถ้วยเลย
ไม่เกี่ยวครับ ต่อไป3 ถึง 6 เดือน